ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ก็วันเสาร์ที่ 8 ของเดือนพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับแรม3ค่ำเดือน 12 ปีมะเส็ง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรการดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อของแต่ละบุคคล ซึ่งคำโบราณก็ได้บ่งบอกเอาไว้ว่าการที่คนเราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การที่เราออกไปในยามที่ดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราในวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไร ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายเงินทองก็จะหาง่ายการงานก็จะหาคล่อง แต่ถ้าหากว่าเราออกไปในยามที่ไม่ดีเขาก็เรียกว่าเป็นยามอัปมงคล สำหรับวันนั้นเราจะหยิบจับอะไรทำอะไรก็จะไม่มีความสำเร็จเพราะฉะนั้นทุกคนเราจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องทุกคนก็จะต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรสำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ ประจำวันนี้สีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้ คือสีน้ำตาลสีน้ำตาลจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ ติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นสีที่เป็นมงคลอย่างยิ่งในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทอง สำหรับในเรื่องของการงานวันนี้คนเกิดอยู่ในวันอาทิตย์จะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของ การงานท่านจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีก ในช่วงของวันนี้ทำอะไรต้องใจเย็นๆถ้าหากว่าใจร้อน งานของท่านจะไม่ได้ดี สำหรับในเรื่องของการเงินการทองวันนี้จะมีรายจ่ายอยู่บ้างแต่ท่านระมัดระวัง บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะมีคนเข้ามาพูดจาหลอกลวงให้ท่านเสียเงินเสียทองได้ท่านระมัดระวังไว้ ในเรื่องของการเงินการทองในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ดีวันนี้พูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันนี่ก็คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ประจำวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภนั่นก็คือสีชมพู สีชมพูจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวท่านจะมีโชคมีลาภในวันนี้ การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรวันนี้จะมีความสำเร็จมีเงินมีทอง เข้ามาหาท่านให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ในวันนี้ ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ดีทำอะไรจะมีคนคอยช่วยเหลือ เกี่ยวกับในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่งานหนักงานเบาก็มีคนคอยช่วยเหลือท่านและให้กำลังใจ ก็ขอให้ท่านจงขยันหมั่นทำงานในวันนี้จะมีความสำเร็จ การเงินการทองดีจะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับและก็รายจ่ายเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินคนที่เกิดอยู่ในวันจันทร์จะไม่เดือดร้อนในวันนี้ ในเรื่องของความรักความใคร่ดีถ้าหากว่าท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆหรือว่าเพิ่งจะรู้จักกัน จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันในวันนี้ นี่ก็คือคนเกิดในวันจันทร์ประจำวันนี้ต่อมา เราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้สีที่เป็นมงคล วันนี้ก็คือสีเหลืองสีเหลืองจะเป็นสีที่เป็นมงคล นำโชคนำลาภติดเนื้อติดตัวจะเป็นสิ่งดีๆทั้งนั้น ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภคนเกิดในวันอังคารให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในวันนี้ ในเรื่องของการเงินการงานการงานในวันนี้ท่านระมัดระวังสักหน่อยการทำงาน ถ้าหากว่าทำงานรวมกันหลายคนเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ให้ท่านระวังการชิงดีชิงเด่นหรือการชิงไหวชิงพริบในช่วงของวันนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีในเรื่องของการเงินดีวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้าออกท่านจะมีรายรับมากกว่ารายจ่ายในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่ก็ดีวันนี้พูดจาดีทำอะไรช่วยเหลือซึ่งกันและกันการงานดีปรึกษาหารือกันได้ นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สีที่ดีสีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนสีที่ดีก็คือสีเขียว สีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัวจะมีโชคมีลาภในวันนี้ การเสี่ยงดวงของคนที่เกิดอยู่ในวันพุธวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภก็ให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่เป็นมงคลอีกเช่นเดียวกันหยิบจับอะไรจะมีความสำเร็จในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของการงาน จะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมท่านอีกด้วยในช่วงของวันนี้งานที่ท่านทำนั้นอาจจะยุ่งยากสักหน่อยบางทีก็เป็นงานเร่งด่วนเป็นงานที่ท่านจะต้องรีบทำรีบส่งให้กับเจ้านายเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการทำงานด้วยอย่าให้ผิดพลาดในวันนี้ ในเรื่องของการเงินวันนี้รายจ่ายจะมีมากกว่ารายรับให้ท่านประหยัดหรือท่านระวังไว้ จะจ่ายอะไรก็ให้ท่านกลึกกรองดูให้ดีเสียก่อนสิ่งไหนจำเป็นก็จ่ายสิ่งไหนไม่จำเป็นก็ให้ท่านยับยั้งไว้ ถ้าหากว่าท่านประหยัดไว้จะเป็นการดี ในวันนี้ ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันทำอะไรช่วยเหลือให้ความคิดเห็น ในเรื่องของการงานก็ถือว่าดีให้ความคิดเห็นช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธ ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านยืนหันหน้า ไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสประจำวันนี้ สีที่เป็นมงคลวันนี้สีดำจะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์นำตัวของท่านให้มีโชคมีลาภได้ หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอีกเช่นเดียวกันการเสี่ยงดวง เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้จะเหมาะกับการลงทุนการค้าขาย คนที่เกิดในวันพฤหัสจะขายดิบขายดี แต่เปิดร้านใหม่ๆก็จะ มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนกันอีกมากมาย ในช่วงของวันนี้การเงินดีมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอยู่เรื่อยๆมีทั้งรายรับ และก็รายจ่ายสลับกันเรียกว่าในเรื่องของการเงินคนที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้จะไม่เดือดร้อน ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอ ในเรื่องของคนรักจะจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยวันนี้ทำอะไรต้อง ตามอกตามใจเขาไม่มิฉะนั้นอาจจะมีการแง่งอนจะทำให้เรานั้นต้องหงุดหงิดไปด้วย นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันพฤหัสประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้างวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันก็ให้ท่านยืน หันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีอีกเช่นเดียวกันในวันนี้ สำหรับสีที่ดีสีที่เป็นมงคลวันนี้สีฟ้าสีน้ำเงินสองสีจะเป็นสีที่ดีสำหรับคนที่เกิด อยู่ในวันศุกร์ประจำวันนี้ ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่มีโชคมีลาภหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงของวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานวันนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรเครื่องยนต์ หรือว่าที่สูงที่ต่ำให้ระวังอุบัติเหตุอาจจะมีเกิดขึ้นกับคนที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ได้ ให้ท่านระมัดระวังไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ก็อาจจะมีการจู้จี้หงุดหงิดสักหน่อยในช่วงของเย็นๆอาจจะความคิดเห็นไม่ตรงกัน ในเรื่องของการทำงานในวันนี้อาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นได้ท่านใจเย็นๆไว้ นี่ก็คือท่านที่เกิดในวันศุกร์ประจำวันนี้ ต่อมาเราก็มาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้างวันนี้ ท่านตื่นนอนตอนเช้าให้ท่านยืนล้างหน้าหันไปทางทิศตะวันออก จะเป็นทิศที่ดีเป็นทิศที่มีโชคมีลาภสำหรับคนที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ประจำวันนี้สีที่ดี สีที่เป็นมงคลติดเนื้อติดตัวติดตนจะเป็นมงคลอย่างยิ่งนั่นก็คือสีครีม สีครีมสีฟันบุหรี่สองสีนี้จะเป็นสีที่เป็นเอกลักษณ์ติดเนื้อติดตัว จะมีโชคมีลาภในวันนี้การเสี่ยงดวงอีกเช่นเดียวกัน ถ้าเป็นไปได้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ ท่านจะมีโชคมีลาภได้รับทรัพย์จับเงินก้อนในการเสี่ยงดวงในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะเหน็ดเหนื่อยหน่อยเกี่ยวกับในเรื่องของ การทำงานจะมีงานใหม่ๆเข้ามาเสริมงานเก่าๆก็ยังค้างๆอยู่ แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็สามารถทำได้สะสางทำได้หมดในเรื่องของการงานท่านจะไม่เดือดร้อน ในเรื่องของการเงินอีกเช่นเดียวกันวันนี้ท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานท่านก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วย ในเรื่องของคนรักคนใคร่วันนี้ถ้าหากว่า ท่านเพิ่งคบกันใหม่ๆเพิ่งเจอจะมีความสุขอย่างยิ่ง จะมีของขวัญของฝากมาให้ซึ่งกันและกันอีกด้วยนี่ก็คือ ท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ประจำวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังดวงประจำวันของท่านจนครบ7วันในวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี